มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนจริงๆแล้วเป็นประเด็นร้อนที่ผมจะนำเสนอตั้งแต่เช้าของวันนี้แล้วบังเอิญว่าจะจัดไปแล้วปรากฏไฟฟ้าดับครับ
อืม
ก็เลยใคร่ขอนำเสนออีกรอบหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องที่วันนี้เป็นวันศุกร์ก็เลยอยากจะเอาเรื่องที่เป็นความสุขมาฝากกันนะฮะตั้งแต่เช้าแต่ปรากฏว่าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยก็เลยทำให้ข่าวนี้หายไปนะครับ
ครับ
หลายคนนี้คงจะจำได้ผู้ว่าจังหวัดเลยท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ครับ
ครับ
ตอนนี้ท่านเองก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับ
อืม
นะฮะท่านผู้ท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ชื่นโกสุมซึ่งเป็นขวัญใจชาวเลยนะครับท่านก็ย้ายไปที่นี้ท่านไปอยู่ไหนท่านก็ยังคงเหมือนเดิมครับเป็นคนเป็นผู้ว่าติดดินเหมือนเดิม
ครับ อือฮึ ครับ เรียบง่าย
และก็ตัดเรียบง่ายแล้วก็ไปไหนก็ไปการสร้างเซอร์ไพรส์อยู่เสมอนะครับแล้วก็รวมทั้งทีมงานประชาสัมพันธ์เนี่ยฮะ
อา
ที่ผมนำเสนอข่าวนี้คือหนึ่งอยากให้มีความสุขสองคือชอบไอเดียอย่างตอนที่เราไปอบรมนะครับให้ศูนย์อนามัยที่สิบก็มีคำถามว่าจะมีการเสนอข่าวยังไงถึงจะทำให้
ครับ
ข่าวมันไม่ แข็งเกินไป
น่าสนใจนะครับ
น่าสนใจ
น่าฟัง
นะผมเองก็บอกว่าจริงๆแล้วเป็นไปได้ควรที่จะนำเสนอข่าวที่เป็นข่าวที่มันเป็นแง่มุมอาจจะเป็นซอฟต์ๆอะไรประมาณนี้ครับ
อือฮึ ครับ
คือไม่จำเป็นต้องเป็นข่าวที่เป็นทางการผู้ว่าเปิดร้านผู้การเปิดป้ายเสมอไปนะครับแต่ว่าเราอาจจะนำเสนอข่าวที่ดูน่ารักน่ารักนะครับ อย่างเช่นข่าวนี้ครับ
บ้างนะ นะครับ
นะฮะเข้ามาเป็นสีสันบรรยากาศเหมือนกับเป็นของหวานอะไรประมาณนี้ครับ
<chuckles>
เป็นเหตุการณ์ที่สุดที่จะน่ารักควรอ่านอ่านและก็ยังยิ้มเลยครับผมนะฮะเมื่อนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีครับไปร่วมงานบวช
น่ะ คนฟังจะขนาดไหน
กับนาคครับทั้งที่ไม่เคยรู้จักเจ้าภาพครับแม้แต่คนเดียวครับ
<chuckles> เออ นะ
<laughs> คือไปหน้าเองก็งงๆว่าคนนี้มามานี่ผู้ว่ามาทำไมนะครับเป็นใคร
คือ เป็นใครด้วยนะไม่รู้เปล่า <chuckles>
ครับแม่ก็งงๆตอนแรกครับเอ้าผู้ว่าเพิ่นมาจังไดนี่มาผิดงานอยู่บ่ว่าคือยังบ่ได้ออกแจกบ่ได้แจกการเชิญเพิ่นว่าหั่นเพิ่นคือมาว่าหั่นหน้าเองแต่ว่าพอรู้เรื่องราวแล้วโอ้ยคุณแม่
เออ เออนะ อืม อืมนะ โอ้โฮ เป็นปลื้มเลยนะแบบนี้
คุณแม่เป็นปลื้มน้ำตาปริ่มเลยครับผมพ่อหน้าก็โอ้โห
ครับ อืม
ภูมิใจมากเลยครับเป็นเรื่องราวจากทางด้าน เฟซบุ๊ก ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีครับได้บอกเล่าเรื่องราวดังกล่าวโดยระบุว่าท่านผู้ว่าไปงานบวชครับโดยที่ไม่รู้จักเจ้าภาพ <laughs> ผมก็เคยไปนะผมไปงานศพ ไปงานศพโดยที่เขาไม่ได้แจกการ์ดครับ
อืม
แต่ว่าเป็นบุคคลที่เรารู้จักและก็
อ๋อ
ชื่นชม
เขาบอกว่างานศพนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องเชิญก็
คือเราไปเลย
สามารถไปได้เลยครับ
เราไปก็ไปนั่งฟังแล้วก็ไปคารวะศพนะครับ
อือฮึ ครับ
ทางด้านเจ้าภาพเขาก็งงๆเออเพิ่นนี่คือยัง
ใครเนาะอืม
พูดผู้ใดน้อนี่เนาะ <laughs> คือยังมาไหว้ศพอยู่
อือฮึ
คือเราไปงานศพโดยที่เราชื่นชมเรารู้จักคนนี้เป็นการส่วนตัวแต่ว่าญาติเขาไม่รู้จักเราไง
ใช่ๆครับ ญาติ ๆนี้นะครับ ญาติ ๆ อาจจะไม่รู้จักนะครับ
อ่า เราก็ไปคารวะศพนะฮะไปให้รู้ว่าคือผมเชื่อว่าผู้ตายนี่คงจะดีใจที่เห็น
ครับ ดวงวิญญาณเขาคงรับรู้ครับ
ที่ที่เห็นเราไปพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันครับท่านเองก็ไปงานบวชครับโดยที่ไม่รู้จักเจ้าภาพหลังจากที่ท่านผู้ว่าเตรียมการส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รักษาหายแล้วนะครับออกจากโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ ทางด้านคนขับรถก็ถามว่าท่านผู้ว่า จะแวะซื้อข้าวแกงปักใต้บ่ไก่เทียนเอาได้ว่าซั่นนะครับ
อืม อืม
เป็นตัวอยู่หลังรถว่าซั่นครับผม
หิวข้าวบ่
ผู้ว่าก็บอกว่าไปวัดโพธิ์นิ่มก่อนว่าซั่นเอ้าไปเฮ็ดหยังว่าซั่นงงๆอยู่ครับผม เขามีงานบวชว่างั้นครับ ทีนี้ทีมงานก็มองหน้ากันเหลิกหลักเหลิกหลักเอ้า
เออ
อยู่ในหมายอยู่ในหมายของผู้ว่าคือบ่มีได้
คือจั่งบ่มี
บ่มีไม่มีในในใบนัดหมายของผู้ว่าครับ การ์ดเชิญก็ไม่มีใครมาส่งการ์ดที่เลขาหน้าห้องครับเอาบ่มีการ์ด สงสัยเพิ่นจะเป็นเรื่องส่วนตัวของผู้ว่าเพิ่นละมั้งว่าท่านเออไปก็ไปท่านผู้ว่าก็บอกว่าคือจริงๆแล้วที่ผู้ว่าก็ไม่รู้จักใครในในงานนี้เลยนะครับเจ้าภาพก็ไม่รู้จักพ่อนาคก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับ
อืม อะฮะ ครับ ก็ในฐานะที่อยู่ อ่า ภายใต้การปกครองไงนะครับส่วนหนึ่ง
แต่ต้องไป
เออ
แต่ต้องไปเพราะว่าบังเอิญว่าท่านผู้ว่ารู้ข่าวว่าผู้บวชนี้ครับเพิ่งพ้นออกจากเรือนจำเพิ่งออกจากคุกมาครับ
อืม โอ้ ทราบประวัติด้วยนะ
อ่าเพิ่งจากออกจากคุกมาออกมาจากเรือนจำ
ครับ
จะไปให้กำลังใจคนนี้คนที่กลับเนื้อก้ลับตัวครับเป็นคนดีนะครับอยากไปให้กำลังใจครับนี่
โอ ถือว่า ครับ ถือว่าเป็นพลังใจยิ่งใหญ่เลยนะ
อ่าคือรู้ข่าวว่าคนนี้ออกจากคุกมาแล้วก็กำลังจะบวชเพื่อกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีครับท่านผู้ว่าบอกว่าเนี่ยจะต้องไปส่งเสริมคนที่คิดดีทำดีครับ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยไปที่วัดหลังเพน บนว่าเพิ่นเพนแล้วจังค่อยไปชื่อเพิ่นวัดเพิ่นได้วัดหลังเพน
อืม <chuckles> วัดหลังเพล
บางคนเอาไปยังไงคือว่าไปหลังเพนว่าซั่น
อืม ๆ
ไป
ครับ
ไปวัดหลังเพนครับ แล้วก็ชวนพ่อนาคนี่ไปกราบพระอุปัชฌาย์ที่กุฏินะครับผู้ว่าก็ขอให้พระอุปัชฌาย์นี่สั่งสอนให้เป็นกุลบุตรกลับตัวเป็นคนดีพระอุปัชฌาย์ก็รับไว้บอกว่าให้ผู้ว่านำนาคนะครับไปแห่รอบโบสถ์แล้วก็ส่งนาคเข้าโบสถ์แล้วก็ไปทำงานต่อได้เลยท่านผู้ว่านะครับ
อืม เออ
ที่เหลือพระอุปัชฌาย์จะดำเนินการเองนะครับ
ครับ
เที่ยงกว่าครับชวนแม่ของแม่พ่อนาคนะครับอุ้มผ้าไตร พ่อของนาคก็เดินไม่สะดวกปวดเข่าครับ
อือฮึ
ก็ให้ไปรออยู่ที่โบสถ์ส่วนแม่แม่ของพ่อนาคนะครับก็กัดฟันเดินครับ ถือผ้าไตรโอ้โหน้ำตานี่
นะ
น้ำตาไหลปลื้มแต่ไม่รู้ว่าปลื้มนี่เพราะว่า
ปลื้มเลยล่ะเป็นปลื้มเลยนะ
เป็น ไม่รู้ว่าปลื้มนี่คือเป็นเพราะ
<chuckles> ดีใจ
ดีใจหรือว่า
<chuckles> หรือว่าปวด <chuckles>
ไม่ไม่รู้ว่าดีใจที่ท่านผู้ว่ามาหรือว่าหรือว่าเพราะอาการเจ็บเข่ากำเริบก็ไม่รู้นะครับ
ครับ
น้ำตาไหลผมเคยไปงานได้นี่ผมอยู่ปทุมธานีเนี่ยครับ
เออ แล้วครับ
เอ่อไปงานบวชคือการเล่นแล้วก็เวลาเขาบวชเขาสวดนี่ฮะสวด เหมือนกับชินกรบวชสวดนะครับ
ครับ
สวดยาวครับผม
คล้าย ๆแหล่ คล้าย ๆ แหล่นะเออ
ครับสวดยาวแห้งครับ
ครับๆ
สวดยาวแห้งที่นี่และเป็นไงที่นี่ครับ หน้าก็นั่งพับเพียบผมเห็นโอ้น้ำตาหูน้ำตาไหลพอเรื่องเรื่องงานแล้วโอ้คือซาบซึ้งค่ะพอปวดขาแห้งเลยปวดเน็บมัน
อือฮึ ทำไมครับซาบซึ้งซาบซึ้งใช่ไหม <chuckles> ติงก็บ่ได้ <chuckles> ครับ
โอ้ยว่ะ ไอเราก็นึกว่า
เออ <chuckles>
นึกว่าซาบซึ้ง
อยากจะศรัทธาซาบซึ้งในรสพระธรรมที่ไหน
ที่ไหนได้ ขึ้นเน็บปวดเน็บขาแห้งตาน้ำตาไหล
โอ้ยามใดสิแล้วน้อเออ เอา ส่วนหนึ่งก็ซาบซึ้งอยู่หรอกนะครับไอ้ส่วนเจ็บก็เป็นอาจจะเป็นเล็กๆอืม
อันนี้ อันนี้แม่ อันนี้แม่นาคก็เหมือนกันครับ อาการเจ็บเข่ากำเริบครับน้ำตาแห่งความปิติก็ไหลออกมาครับผมก็เลยไม่รู้ว่าน้ำตานี้เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติหรือว่าน้ำตาจากเหรอใช่เหรอ
อืม อืมนั่น ๆ ๆ ก็ก็ปลื้มปิตินั่นแหละปลื้มปิตินั่นแหละครับอืม
นะฮะ อาจจะเป็นอย่างที่คุณชลทิศว่านะเพราะว่าเห็นลูกบวชนะฮะแล้วก็ระคนกับอาการเจ็บเข่าด้วยนะฮะ
อืมนะ ครับ อืม
ผู้คนพอรู้ข่าวเห็นภาพนี้แล้วก็ เกิดอาการตื้นตันดังครับผมนะฮะเออตื้นตันใจไม่ใช่ตื้นตันดังครับผมส่วนบาทและก็กับตลปัตรนี้ก็ให้ผู้ว่าถือแทน
อืมตันใจๆครับ
ถือแทนพอ
โอ้โฮใช้ผู้ว่าเลยนะ <chuckles> ครับอืม
นะครับถือแทนพอให้ผู้ว่ามอบหน้าที่ ถือบาทถือกับถือตลปัตรนี่ท่าน
อืม ครับ
มอบให้แก่ผู้ว่าถือแทนครับเป็นงานบวชที่เรียบร้อยครับไม่มีดนตรีไม่มีแตรวงไม่มีโห่สามลาแล้วก็ส่งนาคเข้าบวชครับ
อือฮึ ใช่ ๆ ครับ
รำลากันนะฮะอิ่มกันทั้งนาคและก็ผู้มาช่วยงานครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็อ่าน
แต่ว่าท่านผู้ว่าก็ ก็ถือว่า ถือว่าทำการบ้านอยู่นะ ก็คืออย่างน้อยท่านก็รู้ว่า
นี่
คนนี้นะครับเพิ่งออกจากคุกมา อย่างงี้นะไม่ใช่ว่าไปด้วยความบังเอิญ
ใช่ เพิ่นฮู้แล้วเพิ่นเพิ่นตั้งใจไปเรื่องนี้ตั้งใจรู้ข่าวแล้วนี่ถือทั้งถือบาทเทิงกับตลปัตรพร้อมอีกน่า
อืม <chuckles> ตั้งใจ แสดงว่าตั้งใจนะเออ นั่นนะ อื ม ครับสะพายบาตร
โอ้น่ารักมากทีเดียวครับ
นะครับๆ ใช่ๆนะ
นี่เป็นผู้ว่าที่ติดดินมากครับ
อืมได้ใจเลยแหละ
ทีนี้พอกลับมาถึงศาลากลางที่ครับผู้ว่าก็ถามว่าไปงานบวชเห็นอะไรบ้างถามทีมงาน
ว่าไงครับ? อืมเห็นไหมเห็นไหม
เออเป็นไอ้พวกสูเป็นไอ้พวกสูไปงานบวชเห็นยังแน่
อืม อืม
ทางด้านคนที่ฝ่ายข่าวนี่ก็บอกว่าอ๋อผมก็เห็นหนึ่งดึงความไม่ดีออกจากสังคมได้อะไรที่ไม่ดีไม่งามพอพ่อนาคเลิกทำแล้วนี่เห็น
ครับอืม
การดึงความไม่ดีออกจากสังคมได้เพราะว่าตอนนี้พ่อนาคก็เลิกทำแล้วพวกเราติดคุกมาเด้
ครับ อืม ใช่ ๆ ต้องกลับเนื้อกลับตัว
สอง เติมความดีเข้าไปในสังคม
โอ้โฮ
พ่อนาคก็กลับเนื้อกลับตัวกลับใจ
ครับ
สึกแล้วก็จะไปทำมาหากินช่วยเหลือสังคมเห็นว่าซ่อมคอมพิวเตอร์รายได้ร่วมๆ สองหมื่น ต่อเดือน
อืม
มากกว่าคุณชลทิศอีกว่างั้นครับผมนะครับ
<chuckles> เยอะกว่านะครับ <chuckles>
ผู้ว่าเออผู้ว่าผู้ว่าก็เห็นด้วยนะแต่ว่าพี่เพื่อนใช้คำตัวเองเรียกว่าพี่
อืม
นะฮะพี่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากำลังใจ
ครับ
พ่อหน้านี่กำลังให้กำลังใจผู้ว่าให้กำลังใจคนในสังคมคนเรานี่มีผิดมีพลาดกันได้
อืม
แต่ว่าเราสามารถกลับตัวเป็นคนดี
ใช่
ก็ให้กำลังใจกันนะครับกำลังใจนี้เป็นคำพูดการกระทำลักษณะท่าทางล้วนแต่สร้างพลังที่ยิ่งใหญ่เสมอครับ
อื้อฮือ
ก็ขออนุอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ
ครับ
นะฮะนี่ก็ทางด้านทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของท่านผู้ว่าผมอยากให้มีข่าวแบบนี้มาบ้างอยากเช่นท่านผู้ว่าเอ่อผู้ว่าของเรานี่ที่ท่านแต่งชุดข้าราชการวันจันทร์ที่ผ่านมานี่นะ
ใช่ๆ ครับ
ไปดับ
ไปดับไฟ
ไปดับไฟ
ดับไฟ อันนี้ก็โอ้โฮ
อ่าอันนี้ผมว่าก็
นะภาพภาพหายากอยู่นะ
ถ้าเผื่อชงเรื่องดีๆนะผมว่า
ครับ
ภาพนี้เป็นภาพเด่นด้วยนะ
อืม
และก็มีคนมาโพสต์ <laughs> ต่อว่าผู้ว่าเหมือนกันนะ ว้าย
สร้างภาพอีก โอ้ยนะ
เอ่อผู้ว่า บ่แม่นหน้าที่ของผู้ว่าได้ไปดับไฟเข้าหน้าที่ปอพ่อหน้าที่ของชาวบ้านนะท่าน
อืม อืม เนี่ย
ผู้ว่ายังแต่งชุดสีกากีไปดับไฟอยู่ว่าหั่น
ก็ให้ทำหน่อยผู้ว่าก็ทำช่วยกันได้อยู
นะครับ คือผมผมมองในแง่นึงกับมองไปอีกแง่นึง
่ <chuckles> เห็นนะ คนเรา
ผมก็เลยต้องอธิบายเอ้ามันก็เป็นการดีเป็นการสะท้อนว่าท่านผู้ว่าท่านเอาจริงเอาจังกับ
อืม ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะ
เอ่อเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะแล้วไปต่อว่าต่อขานท่านเอาคนเฮ็ดความดีนี่
ครับ อืม แม่ นี่แหละสังคมเรา
แต่ว่าพอเราโพสต์ไปเมื่อสักครู่ผมโพสต์ลงไปนะ
อือฮึ
เผาทั้งติดคุกโอตอนนี้คนมาชมผู้ว่าเลยเห็นจังสีแน่ไหม
อานั่นไงๆอืม
จะเอื่นว่าผู้ว่าศิริวิทูลแน่ว่าท่านนะครับผม
<chuckles> คือผู้ว่าเอาจริงนะ ไม่ใช่สั่งแล้วไม่ไม่ช่วยทำ
เออครับ
เห็นไหมท่านผู้ว่าก็ลงพื้นที่แล้วก็ช่วยจริงๆ
เดี๋ยวผมว่าโอ้ยสองตัวนี่มันยังไม่มีแต่เสียผู้ว่าแต่อันนี้โอ้ยซุ่มสูนี่ท่านนะครับโอ้ย
ให้เชียร์หน่อย อันนี้ก็ให้เชียร์หน่อย
เฉลี่ยหนาดูเด่นนี่โอ้ย
<laughs> สิ่งที่ดีเราก็เชียร์สิ่ง
สองตัวนี้เว้ยยังแต่ละมือแต่ละมือมีแต่เลียผู้ว่าแต่นี่ท่าน
สิ่งที่ไม่ถูกเราก็ติติงได้สื่อมวลชนนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของเราแหมนะ
อ่าบ่เว้าเว้าไปก่อนนะว่า
<laughs> มันก็มีจริงๆเลย <laughs> คนคนที่จุดจอบว่าน่ะนะ
เพราะว่าผู้จะว่าให้เฮาก็สิมีอีดีนะ คนจะจอบว่าแนวจัดรายการมานี่
เอ้ยก็ตลอดแหละ เออ
ผู้ฮักก็มีผู้ซังก็มีได้ธรรมดาได้
ถูกถูกถูก
เออ
ทำใจแหละครับ ทำใจ
คุณคนฮักคุณชลธิก็หลายอยู่แต่คนสร้างผมก็บ่
อ่าคนสร้างก็มีคนสร้างผมก็มี
คนสร้างผมก็บ่น้อยนะ
ครับ
ผู้มันใส่ก็มีอยู่ซั่น
ครับเออ ต้องทำใจให้เป็นกลางนะครับ
แต่ว่าผมนี่ฮักในนี่วันนี้ก็เจอวันนี้นี่เจอเจอเสียแจ้นะครับผม
โอ้ใช่นะครับ ครับคุณไพบูลย์ก็ไปร่วมทำบุญด้วยนะวันนี้
เออไปร่วมทำบุญด้วยนะครับอ้าวเสียแจ้นะครับทางด้านอุบลสวิตครับ
ครับ
ทางด้านอุบลสวิตถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดตอนนี้เขาก็มีการให้บริการหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านหนึ่งก็คือเป็นศูนย์ซ่อมแซมรถยนต์นะฮะอุปกรณ์ครบครันและก็ทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถเลือกได้ สาม รับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี และก็ สี่ ตอนนี้ครับเพิ่มเกรงว่าจะรวยช้าหรือไงไม่รู้นะฮะ <laughs> อุบลสวิตเพิ่มบริการอีกครับ
ขยันขยันขยัน
เป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับเปิดบริการแล้วครับทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นการให้บริการแบบ one stop service ครับมาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามรับฝากต่อทะเบียนนะครับเรียกว่าเอารถมาเอาเงินมาเอาเอกสารมาเอาตัวมาทุกอย่างเขาบริหารจัดการให้ครบ one stop service พอบริการเสร็จเรียบร้อยโทรแจ้งเอาคุณชลทิศเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมารับได้ที่อุบลเซอร์วิสถนนคลังอาวุธหรือว่าโทรมาล่วงหน้า ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ นี่คือการให้บริการแบบ one stop service อย่างแท้จริงครับ
ครับสะดวกสบายสำหรับผู้ที่ไปต่อทะเบียนไม่ต้องเสียเวลานะครับ ส่วนคุณฟังท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปเป็นยามป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นนวัตกรรมของไทยนะครับใช้งานสะดวกสบายแค่โยนลูกบอล
ครับผมอันนี้เดี๋ยวจะมา
Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่อ Elite Fire เจอความร้อนนะครับก็จะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายนะครับฝากถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับ สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัด ก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับ ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้า เราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารี สวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพ สามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่น สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจ อยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่า ถนนเขื่อนธานีครับ
โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับนอกจากเป็นโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลเรื่องอุบัติเหตุนะครับทางโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจเชื้อโคไวรัสไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับจากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นแห่งแรกของอีสานใต้ด้วยนะครับที่นี่เขาก็ให้บริการในเรื่องของการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า รู้ผลทันใจทีเดียวนะครับนอกจากนั้นก็เป็นสถานที่กักตัวนะครับเฝ้าระวังผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศนะครับให้บริการชาวต่างชาติและก็ชาวไทยที่จะเดินทางเข้าราชอาณาจักรนะครับคุณฟังท่านใดที่มีญาติพี่น้องนะครับจะเดินทางเข้ากรุงเทพเข้าเข้าประเทศไทยนะครับหรือไปต่างประเทศนะครับปรึกษาได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์และก็ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้าครับ
แล้วก็การตรวจเขามีด้วยกันสองวิธีนะครับหนึ่งคือ Rapid Test เป็นการหาเป็นการตรวจภูมิต้านทานของร่างกายจากผู้ที่ติดเชื้อนะครับ อันนี้รู้ผลภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงตรวจจากเลือด และก็เยื่อบุโพรงจมูกนะครับ สอง คือตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ อันนี้เป็นการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยตรง รู้ผลภายในเวลา สาม ชั่วโมงครับ ทีนี้ทั้งสองอย่างนี้ครับถ้าเผื่อท่านตรวจแพ็คคู่เลยครับ ราคารวมกันแล้วเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย บาท ซึ่งราคานี้รวมค่าแพทย์และก็ค่าบริการของโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยครับ ติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ครับนะฮะด้วยความมั่นใจและก็สบายใจเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้ที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์